คำศัพท์ภาษาไทยจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
看初恋那件小事学泰语单字。
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก สิ่งเล็ก
小小的事情
ๆที่
的
เรียกว่า
叫做称作
รัก
爱情，
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
称作爱情的小事。中意初恋那件小事。
เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจ
放在心里。
เก็บไว้ในใจ คิดถึง คิดถึง
想念。
คิดถึง ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน
吵架。
ทะเลาะกัน หน้าตา หน้าตา
长相。
หน้าตา โชคดี โชคดี
幸运。
โชคดี มะม่วง มะม่วง
芒果。
มะม่วง มะม่วง อบอุ่น อบอุ่น
溫暖。
อบอุ่น อบอุ่น ศิลปิน ศิลปิน
藝術家。
ศิลปิน ศิลปิน รุ่นพี่ รุ่นพี่
學長。
รุ่นพี่ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษ
英文科。
วิชาภาษาอังกฤษ คุย คุย
聊天。
คุย คุย แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจ
靈感。
แรงบันดาลใจ อดทน อดทน
忍耐。
อดทน ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบิน
机票。
ตั๋วเครื่องบิน คอยดูนะ คอยดูนะ
等着看。
คอยดูนะ หิวน้ำ หิวน้ำ
口渴。
หิวน้ำ นักบาสเกตบอล นักบาสเกตบอล
篮球员。
นักบาสเกตบอล นักบอล นักบอล
足球员。
นักบอล นักบอล กระดุม กระดุม
纽扣。
กระดุม กระดุม ฮีโร่ ฮีโร่
英雄。
ฮีโร่ จังหวัด จังหวัด
府。
จังหวัด จังหวัด วิธี วิธี
方法。
วิธี แย่งซีน แย่งซีน
抢镜。
แย่งซีน ไร้สาระ ไร้สาระ
无意义。
ไร้สาระ ความเชื่อ ความเชื่อ
信仰。
ความเชื่อ ไข่เค็ม ไข่เค็ม
咸蛋。
ไข่เค็ม ไข่เค็ม โรแมนติก โรแมนติก
浪漫。
โรแมนติก โรแมนติก ครั้งแรก ครั้งแรก
第一次。
ครั้งแรก ว่าง ว่าง
有空。
ว่าง ว่าง ตลาด ตลาด
市场。
ตลาด ตลาด ชมรม ชมรม
社团。
ชมรม ชมรม ชมรมรำ ชมรมรำ
舞蹈社。
ชมรมรำ ชมรมถ่ายภาพ ชมรมถ่ายภาพ
摄影社。
ชมรมถ่ายภาพ ชมรมการแสดง ชมรมการแสดง
戏剧社。
ชมรมการแสดง ละครเวที ละครเวที
舞台剧。
ละครเวที ล้อเล่น ล้อเล่น
开玩笑。
ล้อเล่น แต่งหน้า แต่งหน้า
化妆。
แต่งหน้า แต่งหน้า สร้างสรรค์ สร้างสรรค์
有创意。
สร้างสรรค์ กลับบ้าน กลับบ้าน
回家。
กลับบ้าน กลับบ้าน เหมือนเดิม เหมือนเดิม
一样。
เหมือนเดิม เหมือนเดิม หมูกระทะ หมูกระทะ
铜盘烤肉。
หมูกระทะ น่ารัก น่ารัก
可爱。
น่ารัก น่ารัก ถ่ายรูป ถ่ายรูป
拍照。
ถ่ายรูป ถ่ายรูป นักกีฬา นักกีฬา
运动员。
นักกีฬา นักกีฬา กองเชียร์ กองเชียร์
啦啦队。
กองเชียร์ กองเชียร์ ดรัมเมเยอร์ ดรัมเมเยอร์
行进乐队的指挥。
ดรัมเมเยอร์ สู้สู้ สู้สู้
加油！
สู้สู้ สู้สู้ ดูถูก ดูถูก
小看。
ดูถูก ดูถูก เตะลูกโทษ เตะลูกโทษ
踢罚球。
เตะลูกโทษ วัน วาเลนไทน์ วัน วาเลนไทน์
情人节。
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
巧克力。
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต จดหมาย จดหมาย
信。
จดหมาย จดหมาย วันเกิด วันเกิด
生日。
วันเกิด วันเกิด เค้กวานิลา เค้กวานิลา
香草蛋糕。
เค้กวานิลา เรื่องเล่า เรื่องเล่า
故事。
เรื่องเล่า เรื่องเล่า ปลาหมึก ปลาหมึก
鱿鱼。
ปลาหมึก ปลาหมึก กาลครั้งหนึ่ง กาลครั้งหนึ่ง
从前，从前。
กาลครั้งหนึ่ง ตกหลุมรัก ตกหลุมรัก
坠入爱河。
ตกหลุมรัก แต่งงาน แต่งงาน
结婚。
แต่งงาน แต่งงาน จับมือ จับมือ
牵手。
จับมือ จับมือ อร่อย อร่อย
好吃。
อร่อย อร่อย ขี่หลัง ขี่หลัง
背。
ขี่หลัง ขี่หลัง นางฟ้า นางฟ้า
天使。
นางฟ้า สวรรค์ สวรรค์
天堂。
สวรรค์ สวรรค์ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
惊喜。
เซอร์ไพรส์ แอบชอบ แอบชอบ
暗恋。
แอบชอบ แอบชอบ สละสิทธิ์ สละสิทธิ์
弃权。
สละสิทธิ์ สละสิทธิ์ หอมแก้ม หอมแก้ม
亲脸颊。
หอมแก้ม หอมแก้ม เพื่อนสนิท เพื่อนสนิท
挚友。
เพื่อนสนิท เพื่อนสนิท เลิกกัน เลิกกัน
分手。
เลิกกัน เลิกกัน โรงเรียนอาชีวศึกษา โรงเรียนอาชีวศึกษา
职业学校。
ร้องไห้ ร้องไห้
哭。
ร้องไห้ ร้องไห้ หัวเราะ หัวเราะ
大笑。
หัวเราะ หัวเราะ หิมะ หิมะ
雪。
หิมะ หิมะ ตลอดชีวิต ตลอดชีวิต
一辈子。
ตลอดชีวิต ตลอดชีวิต จริงใจ จริงใจ
真心。
จริงใจ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง
改变。
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง
改变自己。
เปลี่ยนแปลงตัวเอง เหมาะสม เหมาะสม
合适。
เหมาะสม เหมาะสม มีความสุข มีความสุข
幸福。
มีความสุข มีความสุข ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
没关系。
ไม่เป็นไร พยายาม พยายาม
努力。
พยายาม พยายาม หัวใจ หัวใจ
心。
หัวใจ หัวใจ สงสัย สงสัย
怀疑。
สงสัย สงสัย กุหลาบ กุหลาบ
玫瑰。
กุหลาบ กุหลาบ